ไอ้น้องนาดิน <laughs> น้องนาดินนะฮะน้องนาดินนะครับนี่ น้องนาดินไหมครับนี่ น้องนาดินไหมครับ น้องนาดินไหมครับ น้องนาดินไหมครับ
จะพ้นมือใหม่หมดนะฮะ หาข้าไปตึ้งอะไรออกมาเลยมันเปียกไม่เปียกที่ข้างล่างมันกินคอ
ตะแกะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ยืนในแห้งก่อนหรอก
พ่นอะไรนั้นพ่นอะไรเล่นน้ำลายนะพ่นนั้น
แห้งก่อน
<laughs>